วันศุกร์หรรษาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเที่ยงรายวันของเราจะนำช่วงนี้แหละมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาราศีกัน
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้ค่ะเป็นการบอกวิธีทำบุญไหว้พระให้ถูกโฉลกกับวันเกิดของเราค่ะ
คือปกติแล้วเวลาเราทำบุญเนี่ยก็ถือว่าได้บุญอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดยิ่งตรงวันเกิดเนี่ยก็จะยิ่งเสริมบุญให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาพบกับหมอขวัญแม่นเวอร์
ค่ะ แม่นเวอร์
สวัสดี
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 ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
หมอขวัญแม่นเวอร์
หมอขวัญแม่นเวอร์ผิดค่ะพี่อุ๋ยแม่นเวอร์
เป็นเฟอร์ใช่ไหม
ครับ
ต้องสำเนียงด้วยใช่ไหมฮะ
มีสำเนียง
คุณหมอเนี่ยมีชื่อเสียงเรื่องของความแม่นใช่ไหมฮะ
เรื่องของความแม่นเรื่องของการปรับหน้าดวงให้น้องๆซุปตาดาราหรือนักธุรกิจเจ้าสัวต่างๆในเรื่อง
ครับ ครับ
ครับ
ของฮวงจุ้ย
ค่ะ
สถานที่ต่างๆครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญไหว้พระให้ตรงกับวันเกิดอันนี้มันสำคัญยังไงอะคะ
ครับ สำคัญมากเลย
ครับ
เหมือนเราหาหมอถูกโรคอะ
ค่ะ
ครับ
เหมือนเราเป็นโรคเบาหวานแต่หมอนี่ว่าเราเป็นโรคความดันสูงเงี้ย
อ๋อ ฮะ
อืม
มันคนละนั่นกันเลย
ครับ
ฮะ
อ๋อ
พี่หมอขวัญเนี่ยก็คือจะฟิกเลยว่าคนเกิดวันนี้ต้องไปทำบุญที่นี่มันจะ
ครับ
ค่ะ
เสริมโฉลกให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไป
อ๋องั้นเริ่มเลยดีกว่า
ถ้าอย่างนั้น ครับผมเริ่มจากวันอะไรดีก่อนนะ
ค่ะ
วันอาทิตย์เลย
อาทิตย์ โอเคครับ
วันอาทิตย์นะฮะ
อาทิตย์มีใครเกิดวันอาทิตย์บ้างของเรา
วันอาทิตย์เนี่ยมีใครเกิดวันอาทิตย์ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับคุณผู้ชม
ฮะ
วันอาทิตย์ต้องไหว้พระแม่ธรณีบีบมวยผม
ทางบ้าน
ครับ
ที่ท้องสนามหลวง
อืม
ครับ
ค่ะ
เคยไหว้ไหมครับ
อ๋อ
เคยครับ
อยู่ตรงหัวมุมพอดีตรงถนนราชดำเนิน
ครับ
ค่ะ
พระแม่ธรณีเนี่ยการไหว้คือเขาจะมีผลไม้ที่นั่นจะมีขายอยู่
ครับ
ผลไม้ถวาย5อย่างพร้อมด้วยผ้าสบาย
ค่ะ
พร้อมด้วยผ้าห่มที่ห่มท่าน
ครับ ครับ
สีที่เป็นมงคลจะเป็นสีเขียว
อืม
สีน้ำเงินเวลาถวายท่านนะครับตั้งจิตตั้งใจให้ดีบอกท่านข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอกราบองค์พระแม่ธรณีข้าพเจ้าวันนี้มาขอพร
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอให้ดวงชะตาข้าพเจ้าดีขึ้นโดยฉับพลันและจากร้ายกลายเป็นดีขึ้นมา
อืม
และคุ้มครองตลอดปี 2559 เลยครับ
อื
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ
มแล้วสำหรับคนวันอาทิตย์เนี่ยทำไมถึงต้องถูกโฉลกกับพระแม่ธรณีด้วยอะคะ
พระแม่ธรณีจริงๆแล้วถามว่าถูกโฉลกที่สุดไหมถูกโฉลกที่สุด เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของดวงชะตา
ครับ
เร็วมากๆดีกว่า
อืม
อ๋อ
วันอื่น
อืมก็เป็นเทพที่ถูกโฉลก
ครับ
ๆใช่ครับผม
กันใช่ไหมคะวันต่อมาค่ะ
ครับ
ต่อไปวันจันทร์เป็นพระนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ครับ
อยู่ตรงนครปฐมเคยไปกันไหมเอ่ย
อืมเคยไปครับ
ครับ
หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าคนที่นั่นความศรัทธาของคนที่นั่นจะถวายด้วยว่าว
อืม
ถวายด้วยประทัด
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถวายด้วยพวงมาลัยสวยงามหรือถวายด้วยไข่ต้ม
อื
ครับ
ม
บางคนที่ติดค้างเรื่องที่ดินจะขอให้ที่ดินขายได้หรือจะขอให้เข้างานได้ตอนนี้เงินน้อยมากไม่มีเงินขอหลวงพ่อวัดไร่ขิงสำเร็จ
ครับ
อื
อ๋อ
เร็วมาก
ม
ค่ะ
เวลาขอเขาตั้งจิตตั้งใจให้ดีข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันนี้ขอกราบนมัสการหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ลูกมาขอพร
ครับ
ขอให้ดวงชะตาข้าพเจ้าดีขึ้นโดยฉับพลัน
ครับ
อืม
แล้วก็ถวายสิ่งที่พี่ขวัญบอกเลยครับ
ครับ
ค่ะ
นี่คือหลวงพ่อที่เป็นพระพุทธรูปเหรอ
เป็นพระพุทธรูปครับ
อยู่ที่วัดไร่ขิง
อ๋อ
วัดไร่ขิงครับ
คือถ้าไปก็จะเจอเลย
เจอเลยสวยงามมากฮะ
ครับ
ครับ
อืมนะคะ
อันนี้สำหรับวันจันทร์นะฮ
วันจันทร์
ค่ะ
ครับ
ะต่อไปวันอังคารครับ
ต่อไปวันอังคารวันอังคารเป็นพระนอน
พระนอน
ที่วัดพระเชตุพนวิมล
โอ้
ค่ะ
มังคลาราม
โหองค์ใหญ่ๆเลย
ก็คือพระประจำวันอังคาร
ประจำวันเกิด
นี่เลย
เลย
เลย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
หรือวัดโพธาเตียนที่เราเรียกกันนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
วัดพระเชตุพนเนี่ยหรือการไปกราบพระนอนเนี่ยให้ถวายด้วยผลไม้
ครับ
ผลไม้ใช้5อย่าง
ครับ
อะไรบ้างฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นของมงคลเช่น กล้วยสับปะรดส้มแอปเปิ้ล
ครับ
ค่ะ
สาลี่เป็นชื่อมงคลใช้แบบนี้เลยครับแล้วก็พวงมาลัยสวยงาม
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตั้งจิตตั้งใจให้ดีเพราะว่าเป็นประจำวันเกิดของตัว
ครับ
คนเกิดวันอังคารอยู่แล้ว
อ่า
ขอพรท่านมองที่ตาท่าน
ครับ
อืมให้มอง
ครับ
มองที่ตาองค์พระนอนเลย
ที่ตาเลย
อ๋อ
แล้วตั้งจิตให้ดีเพ่งเขาเรียกคนทุกคนเนี่ยมีสมาธิอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เวลาเราอ่านข่าวเราก็ต้องมีสมาธิในข่าวของเรา
ครับ
ค่ะ
เหมือนกันเรามีสมาธิกับพระที่อยู่ข้างหน้าเรา บอกข้าพเจ้าวันนี้มาขอพร
อืม
ครับ
ครับ
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลทุกครั้งต้องบอกตัวตนว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรถ้าทำงานที่ไหนบอกด้วยบริษัทอะไร
อ๋อ ครับ
อืม
หรือทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกทำธุรกิจอะไร
คือบอกถึงความเป็นตัวตนให้ชัดเจนเลย
ใช่เป็นเหมือนกันแจ้งตัวตนเลยว่าเราชื่ออะไรทำงานอะไรที่ไหน
อ่า
ค่ะ
ยิ่งบอกบ้านเลขที่ได้ยิ่งดี
ครับ
อ๋อ
ว่าอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ มองที่ตาท่านแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าที่นี้
ฮะ
มาขอพรเรื่องอะไร
อืม
อืม
อ่า
ขณะนี้ติดขัดเรื่องอะไรอยู่
ค่ะ
ครับ
เช่น 1 เงินไม่พอใช้ 2 อยากเปลี่ยนงานใหม่
อืม
3 อยากได้บ้านหลังใหม่
อืม
ฮะ
อะไรเงี้ยบอกได้ครับ
อืม
ครับ
จริงๆแล้วพระขอได้ครับ
อันนี้คือหมายถึงกรณีทุกพระที่เราไปไหว้ไหมครับเรื่องการ
ค่ะ
ใช่ครับทุกนี่คือเคล็ดลับพระทุกพระองค์พระทุกองค์หรือ
มองไปที่ตาท่านเลยยังไง
ครับ
ทุกสถานที่ให้แจ้งตัวตนก่อนว่าเป็น
ครับ
อ่า
ใครครับ
อืม
ค่ะนะ
อ๋อ
ครับ
วันต่อมาวันพุธวันพี่อุ๋ย
วันพุธ
วันพุธด้วยวันพุธต้อง
แล้วค่ะ
วันพุธเป็น
มีวันพุธกลางวันกลางคืนอะไรไหม
ครับเอาเป็นวันพุธกลางวันก่อนดีกว่า
อ่า
ครับ
วันพุธกลางวันคือศาลพันท้ายนรสิงห์หรือพ่อพันท้ายนรสิงห์
ครับ
ครับ
ที่อยู่จังหวัดสมุทรสาคร
อ๋อ
ค่ะ
เคยไปไหว้กันไหมเอ่ย
เคยค่ะเห็น
โด่งดังมาก
นี่
ที่นี่
ไก่เต็มเลย
ครับ
<laughs> ที่นี่แรงมาก
เป็นยังไงฮะ
ต้องบอกเลยว่าอาจารย์หมอขวัญยังสัมผัสด้วยตัวเอง
ครับ
และก็พาลูกศิษย์ไปไหว้ด้วยตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ที่นี่มีความ ท่านเป็นทหารที่ซื่อสัตย์
ครับ
อืม
ค่ะ
ท่านเลยเป็นออกแนวนักรบที่แบบให้จริงๆและให้เยอะๆด้วย
ค่ะ
อ๋อ
โอ้
เคล็ดลับที่นี่เวลาบนด้วยไก่ชน
ค่ะ
อ่า
ไก่ชน
ข้างหน้าจะเห็นไก่ชนเยอะมาก
ครับ
ครับ
ไม่ว่าเป็นตัวเล็กตัวใหญ่เยอะไปหมดเลย
ใช่ทุกขนาดเลยค่ะ
ฮะ
เออ
ยิ่งคนที่รวยมากที่เขาประสบความสำเร็จแบบเยอะเช่นมาขอให้ได้100 ล้าน1,000 ล้านถวายไก่ชนประมาณสูงสัก3 เมตรนะ
โอ้โห้
โอ
คู่หนึ่ง
ครับ
ผมเคยไปถามว่าคู่เท่าไหร่บอกคู่ละ300,000
โห
โอ้โห
จะได้เป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะ
เขา ได้100 ล้านไงเขาก็ถวาย
อ๋อ
ครับ
เยอะได้
ฮะ
อย่างเราก็ต้องตามกำลังทรัพย์ของเรา
ครับ
ครับ
เช่นเราอยากได้ปีนี้ขอ10 ล้าน
ฮะ
อืม
เราอาจจะถวายเอาเล็กหน่อยสักหลักหมื่น
อ่
ครับ
ก็ได้ครับ
า
ครับอันนี้คือวันพุธกลางวัน
วันพุธกลางวัน
ถ้ากลางคืนนะหมอ
ส่วนพุธกลางคืนพระราหูวัดศรีสะทอง
อ๋อ
วัดศรีสาทองอยู่
เคยไปไหว้ไหมเอ่ย
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่เคยเลยผมเคยไหว้แต่พระราหูที่อื่น
อยู่ตรงนครเส้นนครชัยศรี
ครับ
ฮะ
เวลาเราวิ่งเส้นเพชรเกษมตรงยาวๆเลยอยู่ขวามือ
ครับ นครชัยศรีตรงก่อนเข้านครปฐมนะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
พระราหูวัดศรีสะทองเนี่ยมีตำนานที่ค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆคนที่ดวงชะตาไม่ว่าจะตกหรือจะดวงดีหรือไม่ดีต้องกราบพระราหู
ครับ ครับ
ครับ
อืม
ช่วยได้อย่างรวดเร็วยิ่งพุธกลางคืนยิ่งสำคัญ
ครับ
ค่ะ
ต้องกราบพระราหูครับถวายของดำ8อย่าง
ครับ
อื
จะมีของดำ8อย่าง แล้วก็ถ้ามีนางรำอยู่ที่นั่นให้ถวายนางรำด้วย
ครับ
จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาได้อย่างรวดเร็วครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ต่อไปวันพฤหัสบดี
นะ พฤหัส ค่ะ
ใครบ้างพฤหัส
ศาล
เดีย
ไหว้ศาลหลักเมืองกรุงเทพหรือศาลหลักเมืองของจังหวัดนั้นๆที่ท่านอยู่
ค่ะ
อ๋อ
ท่านจะอยู่จังหวัดใดก็ตามไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดนั้นที่ท่านอยู่
ครับ
ครับ
อืม
อย่างศาลหลักเมืองกรุงเทพคือการไหว้ด้วยผ้าสีเป็นผ้าแพร3
ค่ะ
อืม
ชิ้นแล้วก็ไปผูกที่ศาลหลักเมืองจำลอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็กราบด้วยพวงมาลัยสวยงามพร้อมด้วยดอกบัว
ครับ
ดอกบัวด้วย
ตั้งจิตให้ดีตอนนี้จะบอกว่าศาลหลักเมืองของบ้านเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆ
ครับ
ค่ะ
มีพลังอำนาจมากๆยิ่งช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่างราศีเมษเหมือนกัน
ครับ
อืม
ช่วงนี้คือดวงเมืองเราคือราศีเมษ
ค่ะ
ในจังหวะนี้ถ้ามีโอกาสให้ไปกราบศาลหลักเมืองกรุงเทพจะส่งเสริมดวงตาได้อย่างรวดเร็วจริงๆวันพฤหัสควรที่จะไหว้เลยนะฮะเป็นประจำของพฤหัสหรือคนที่เกิดวันอื่นก็ตามก็ไหว้ได้
ค่ะ
อื
อืม
ค่ะ
ม
ตั้งจิตตั้งใจให้ดีเหมือนกันเวลาไหว้พ่อหลักเมืองเนี่ย
ครับ
เพราะว่าพ่อหลักเมืองที่นั่นมีทั้งพ่อหลักเมืองก็มีเทพารักษ์ทั้งห้า
ค่ะ
ครับ
ให้กำหนดตัวเองด้วยว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไร
ค่ะ
วันนี้มาขอด้วยเรื่องอะไร
อืม
ต้องบอกอย่างนั้นเลยครับ
อืม
ค่ะนะในวันพฤหัสนะคะวันศุกร์ค่ะ
ครับ
วันศุกร์ไม่ได้ไกลกับศาลหลักเมืองเลยคือพระแก้วมรกต
อาจารย์
อ๋
อืม
พระแก้วมรกตแค่ข้ามฟากไปก็คือพระแก้ว
อ
ครับ
มรกตละ
ค่ะ
ครับ
ถือดอกบัวหนึ่งพานสวยงามไม่ไหว้ดอกเดียวนะฮะ
ครับ
ใช้เป็นพานสวยงามจะมีเจ้าที่สำนักพระราชวัง
ครับ
จัดไว้เป็นพานพานหนึ่งก็ประมาณ300 บาท
เขามีอยู่แล้ว
ครับ
มีอยู่แล้วฮะมีเจ้าหน้าที่จัดอยู่
อ๋อ
ครับ
เราสังเกตเดี๋ยวว่าเราถือดอกเดียว
ครับ
กับเราถือทั้งพาน
อืม
อืม
อันไหนดีกว่ากัน
อืมเป็น
การสักการะพระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
พานสวยงามอืม
พระ
ครับ
ค่ะ
เราจะใช้ดอกเดียวเหรอ
คู่บ้านคู่เมืองเลย
อืม
ครับ
ต้องใช้เป็นพานสวยงามแล้วเอาเข้าไปถวายด้านใน
อ๋อต้องเข้าไปข้างในนะฮะ
เข้าไปข้างในเลยฮะเดินขึ้นไปข้างในเลยฝ่า
ค่ะ
ประชาชนจีนขึ้นไปหน่อย <laughs> เพราะว่าจีนจะเยอะมาก
ขึ้นไปได้นะครับบางท่านอาจจะคิดว่า
ขึ้นไม่ได้ครับ
ขึ้นไปไม่ได้หรอกความจริง
เออ
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นไป
ได้ครับ
ได้
ถือดอกบัวก็เอาสูงๆเวลาพี่หมอขวัญพาลูกศิษย์ไปเนี่ย
สักการะด้านในได้ ครับ
ครับ
เราต้องเอาสูงๆเพราะเดี๋ยวเขาจะชนของเราไง
ครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วเอาขึ้นไป
อาจารย์ก็ต้องพูดว่าร่างอีเซียร่างอีเซีย
แปลว่าแปลว่า
พูดภาษาจีนนะฮะ
对不起对不起ขอโทษแล้วก็เถิบนิดนึงครับเถิบนิดนึง
แปลว่า อ่า
เห็นเจ้าหน้าที่สำนักราชวังก็พูดอยู่ก็พูดภาษาจีนได้ก็คือว่าเอาช่วยเถิบหน่อยเถิบหน่อย
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่าช่วยหลบทางนิดนึง
ครับ
เพราะบางทีเขาจะไม่รู้เขาจะชนเลยเขาจะไม่สนใจอะไร
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
พระแก้วมรกตเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆมีความเข้มแข็งมีความขลังเวลาเราไหว้ท่านเนี่ยให้มองตาท่าน
ค่ะ
ครับ
ท่องนะโมสามจบก่อนนะโมตัสสะสามจบแล้วตามด้วยอรหังสัมมาคือท่องพระทั้งหมดเสร็จแล้วบอกชื่อตัวตน
ครับ
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอกราบ องค์พระแก้วมรกต
อืม
วันนี้ข้าพเจ้านำดอกบัวสวยงามหนึ่งพานมาถวายองค์พระแก้วมรกตขอโปรด
ครับ
จงช่วยดวงชะตาข้าพเจ้าให้ดีตลอดทั้งปี ให้มีแต่สิ่งดีๆมีสิ่งมงคลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า
ครับ
และขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในเงินทอง
อืม
ค่ะ
บอกแบบนี้เลย
ครับ
อืม
ตาของน้องคิดตามนะ
ใช่คิดว่า
สงสัยจะต้องไปแน่นอน
เวลาอธิษฐานต้องอธิษฐานยังไง
ต้องอธิษฐานอย่างนี้
ค่ะ
ฮะ
ต้องบอกชัดเจนและต้องมีสมาธิพี่หมอขวัญแนะนำนิดนึงว่าต้องมีสมาธินะครับเวลา
ครับ
ค่ะ
ที่จะทำ
ครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าเราขาดสมาธิแล้วไอ้สิ่งที่เราอธิษฐานไปจะไม่ได้เลยเลย
ก็เท่านั้นใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เลยเลย
อ๋อ
เหมือนเราเรียนหนังสือเราจำไม่ได้เราก็ไม่ได้เลยเลย
อ่
ครับ
ประมา
า
ค่ะ
ณนั้นครับ
อันนี้วันศุกร์วันพี่เดนนี่ใช่ไหมฮะ
เห็น ค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
อืม ครับ
วันออฟกับแคนบ้างวันเสาร์
ครับผม
วันเสาร์นะครับ
ต่อไปวันเสาร์
เสาร์ครับ
ค่ะ
ครับ
วันเสาร์ศาลเจ้าพ่อเสือสี่แยกคอกวัว
อืม
ครับ
เคยไหว้กันไหมก่อนคนนี้คนหน้าลักษณะนี้ต้องเคยไหว้แน่นอน
ครับเคยครับ
ยังไม่เคยไปไหว้เลย
หน้าดูเป็นยังไงคะลักษณะอย่างนี้
ต้องไปนะเพราะว่าที่นี่ เป็นสถานที่ที่ช่วยเรื่องดวงชะตาได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ค่ะ
พี่หมอขวัญจะวุ่นมากเลยช่วงตรุษจีนต้องพาพวกบรรดาเจ้าสัวเนี่ยเฒ่าแก่นะไปไหว้ที่
อ่า
อ๋อหน้าตาเป็นเจ้าสัว
นี่
ครับ
พี่ขวัญจะต้องไปตั้งแต่6 โมงเช้าอะ
โอ้
พาคนไปไหว้แล้วตลอดทั้งตั้งแต่ตรุษจีนและก่อนตรุษจีนวุ่นตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะที่นี่เป็นที่เสริมดวงชะตาอันดับต้นๆของเมืองไทย
ครับ
ที่นั่นมีองค์ตัวเหล่าเอี้ยก็คือเจ้าพ่อใหญ่ต้องมีองค์เจ้าพ่อเสือ
ครับ
เราเข้าไปเราจะเห็นเจ้าพ่อเสือ
ค่ะ
ตรงกลางนี่เรียกเจ้าพ่อใหญ่
ครับ
ขวามือคือองค์ไทยสวยเอี้ย
อืม
เวลาเราไปไหว้เนี่ย ต้องถ้าเรามีทุนทรัพย์ต้องบอกว่าถ้าเรามีทุนทรัพย์มีเงินค่อนข้างพอสมควร
ฮะ ครับ
เราควรไหว้ด้วยเทียนแดงแท่งใหญ่
อ๋อ
แท่งหนึ่งอ่ะคู่หนึ่งประมาณ 1,000 บาทบางที่นั่นประมาณ
ครับ
ค่ะ
1,000 บาทให้เขียนชื่อนามสกุลเลยเรียงออกมาข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไร
ครับ
เขียนบนเทียนเลย
บนเทียนนะครับใช้เมจิกเขียนลง
ในเนื้อเทียนเลยป่ะ
ในเนื้อเทียนเลย
อืม
อืม
เพราะอะไรเหมือนเราไปฝากดวงชะตาเราไว้กับศาลเจ้า
ครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อเขาจุดแล้วเนี่ยแสงสว่างรุ่งโรจน์
อืม
อ๋อ
ดวงเราจะดีตลอด
ครับ
ครับ
เคล็ดลับนิดหนึ่งพี่หมอขวัญพาบรรดาท่านเจ้าสัวเหล่านี้ไปเนี่ยทุกๆ3
ฮะ
เดือนเพราะ3 เดือนเทียนก็จะหมด
อ๋อ
อ๋อ
ทุก3 เดือนต้องไปจุดทีหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้ตลอดทั้งปีเนี่ยดวงดีตลอด
ก็เหมือนมีคนมาจุดเทียนที่เป็นชื่อเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ อืม
ใช่ใช่ถูกต้องเพื่อให้เราเนี่ยรุ่งโรจน์ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการ
โอ้ดีเนาะ ค่ะ
ครับ
เงินจะดีขึ้นตลอดเลย
ฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีชุดเครื่องไหว้เป็นหมูสามชั้นเป็นไข่ไก่แล้วก็เป็นข้าวเหนียวเป็นถ้วยเล็กๆเขาเรียกซาแซ
ครับ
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 สามอย่างเนี่ยเป็นการไหว้เจ้าพ่อเสือแล้วก็เจ้าพ่อใหญ่เจ้าพ่อใหญ่แล้วก็เจ้าพ่อเสือ
ค่ะ
ครับ
เป็นการนอบน้อมบูชา
อืม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการช่วยเหลือดวงชะตาได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะทีนี้บอกมาครบทุกวันแบบนี้แล้วเดีย
ครับ
อืม
ขอถามเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งค่ะพี่หมอขวัญเวลาเราแบบสมมติเกิดวันพฤหัสบดีอย่างเงี้ยต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองแล้วเดียต้องไปวันพฤหัสด้วยหรือเปล่าคะเพื่อให้ตรงกับวันของตัวเองไม่จำเป็น
จ้ะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น คุณสะดวกวันไหนว่างวันไหนไปวันนั้นเลย
ครับ
อ๋อแต่เพียงแค่
เอาฤกษ์สะดวกอย่างเดียวครับ
ให้ตรงกับสถานที่ที่ถูกโฉลกกับ่วันของเราเท่านั้นเอง
ใช ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
ครับ
ครบถ้วนมากค่ะวันนี้แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนทางบ้านอยากจะติดต่อพี่หมอขวัญ
ครับ ขอเสริมนิดนึงว่าถ้าเกิด
ครับ
ค่ะ
พี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่ได้สะดวกมากรุงเทพ
ครับ
นั่นน่ะสิ
อาจารย์หมอขวัญแนะนำว่าให้ใช้วิธีปล่อยปลา
ปล่อยปลา
ซื้อปลาในตลาดที่กำลังจะถูกฆ่าตายที่เราจะเอามาต้มมาแกงเนี้ย
ครับ
ค่ะ
จะซื้อโลหนึ่ง2 โล 3 โลแล้วแต่กำลังทรัพย์
ค่ะ
แล้วอธิษฐานจิตปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลอง
อืม
เป็นการทำบุญได้ดีเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ช่วยเหลือดวงชะตาได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ทำบ่อยเท่าไหร่ก็ได้
ซื้อที่ตลาดดีกว่าจะไปซื้อที่เขาวางไว้ตามวัดอะไรพวกนี้ใช่ไหมคือเราไป
ดีกว่า ใช่ครับ
ค่ะ
ผมแนะนำ
ตลาดสดเราซื้อมาเลย
ซื้อแบบเขาเรียกการช้อนซื้อชีวิต
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
กำลังจะถูกฆ่าแล้วว่าผมจะทำอย่างนี้บ่อยมาก
เออ กำลังจะเป็น
ฮะ
คือ
แกงละ
จะตายแล้วใช่
เออ
ครับ
เหมาเลยบางทีผมเหมาทั้งกระชังเลย
โห
ครับ
เรารู้สึกภูมิใจว่าเราได้ช่วยชีวิตเขา
แล้วก่อนปล่อยอะฮะ
ค่ะ
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอปล่อยพวกท่านให้อยู่รอดปลอดภัยขอองค์เทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าโ
ครับ
ค่ะ
ปรดมาดูแลปลาเหล่านี้ด้วยและขอให้พระแม่คงคาพระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกองค์ท้าวจตุโลกบาลโปรดดูแลปลาเหล่านี้ให้อยู่รอดปลอดภัยและ
อ๋อ ครับ ครับ
บุญกุศลส่งให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ร่ำรวยแบบฉับพลัน
นี่โอ้ชอบจังเลยอ่ะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแบบฉับพลัน
ฉับพลันด้วย
ครับ
ชอบคำนี้ใช่ไหม
ชอบค่ะ
พี่ขวัญคิดเอง
ก็ใครจะ
ชอบมากพี่ขวัญช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะพี่
ดูอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้นะฮะ
จะมีทั้ง Facebook นะครับแล้วจะมี
ค่ะ
ครับ
ทั้ง Instagram เดี๋ยวจะมีน้องขึ้นให้ครับ
นี่นะครับ
นี่ ครับ วันนี้ได้ความรู้เยอะเลย
ไปตามกันได้
ค่ะ
ตามกันได้ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับยินดี
ขอบคุณคร
ค่ะขอบ
ครับ
ับ
คุณพี่หมอขวัญแม่นเวอร์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณ
เราพักกันครู่